สนับสนุนรายการโดย กองทุนพัฒนาไฟฟ้า สำนักงานกกพ ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะดิฉันกำลังยืนดูกังหันลมนะคะ เกือบ 200 ต้นเลยค่ะกำลังผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะคะ ต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่ Smart Energy นะคะ กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ค่ะ และท่านผู้ชมคะถ้าขับรถผ่านเส้นตำบลห้วยบงอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะ นี่ค่ะจะเห็นกังหันลมแบบนี้นะคะ กำลังผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานสะอาดกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ ท่านผู้ชมคะพลังงานลมนะคะ สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ โดยไม่มีการเผาไหม้เชื้อเพลิง ไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ ไม่เป็นภาระต่อโลกนะคะ เอ๊ะแล้วมันผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้มารู้จักกันนะคะท่านผู้ชมคะดูข่าวนี้เตรียมโทรศัพท์มือถือเลยนะคะ จบข่าวนี้สแกน QR Code ตอบคำถามลุ้นรางวัลกันนะคะ 10 ท่านแรกที่ตอบถูก รับไปเลยค่ะ บัตรกำนัลซื้อของที่โลตัสนะคะ 200 บาทค่ะ ท่านผู้ชมคะดิฉันมานั่งดื่มกาแฟนะคะ แล้วก็นั่งชมวิวทุ่งกังหันลมนะคะ แถวห้วยบงค่ะ นัดหมายกับทางนายกสมาคมลมประเทศไทย คุณวัชรพงศ์นะคะ โซนนี้นี่โอ้โหกี่ร้อยต้นเนี่ยเฉพาะแถวห้วยบง
โอ้แถวห้วยบนนี่เป็นประมาณ 300-400 ต้นเลยครับผม
แล้วแต่ละต้นเนี่ยผลิตไฟฟ้ากี่เมกะวัตต์คะ
ก็มีหลายรุ่นนะครับ มีตั้งแต่ 2.3 เมกะวัตต์นะครับ 3 เมกะวัตต์ 4.5 เมกะวัตต์ก็มีครับ
ค่อยๆพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นไป
ถูกต้องครับ
แล้วเวลาที่เราขับรถผ่านหรือเราเห็นกังหันกำลังหมุนเนี่ยแสดงว่าได้ไฟฟ้าแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ความเร็วลมเท่าไหร่ถึงจะได้ไฟฟ้า
เริ่มทำงานตั้งแต่ 3 เมตรต่อวินาทีแล้วครับ
ณขณะที่เรานั่งกันอยู่ขณะนี้ลมแรงๆประมาณนี้นี่กี่เมตรต่อวินาทีคะเนี่ย
ตอนนี้ขึ้นไปที่ระดับข้างบนนะฮะ ตรงที่ใบพัดกำลังหมุนเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรต่อวินาทีแล้วครับ
ได้ไฟฟ้าแน่นอน
ถูกต้องครับ
ไฟฟ้าที่ได้จากพลังงานลมมีข้อดีก็คือ ไม่ปล่อยคาร์บอน
ถูกต้องเลยครับ
ยังไงบ้าง
พอลมมาโดนใบพัดนะครับ เขาก็จะหมุนทำให้ generator ที่อยู่ข้างบนทำงานแล้วก็ผลิตไฟฟ้าเลยครับผม
generator หรือว่าตัวกำเนิดไฟฟ้ามันอยู่ตรงไหนล่ะ
ตรงข้างหลังครับที่เห็นเป็นห้องสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมด้านหลังใบพัดน่ะ ตรงนี้คือตัวสำคัญเลย
ถูกต้องครับ
เพราะเป็นตัวกำเนิดไฟฟ้า
ถูกต้องครับผม
เราเห็นกังหันลมสวยๆแบบนี้เนี่ยแล้วมันได้ไฟฟ้าไฟฟ้าไปไหน
จะลงมาจาก tower นะครับ underground ไปลงที่สายไฟฟ้าแล้วก็ขายให้กับการไฟฟ้าครับผม
เข้าสายส่งไฟฟ้าไปเลย
ใช่
ประเทศไทยมีพลังงานลมเหล่านี้กี่เมกะวัตต์
ถ้าเป็นทั่วประเทศนะครับ ปัจจุบันเรามีกำลังการผลิตติดตั้งอยู่ที่เกือบ 1,500 เมกะวัตต์
1,500 เมกะวัตต์นี้ถ้าคิดเป็นไฟฟ้าที่เราผลิตได้จริงๆเนี่ยมันกี่หน่วยต่อปีคะ
ประมาณ 3,200 ล้านหน่วยต่อปีครับผม
3,200 ล้านหน่วยต่อปี
ใช่ครับ
แล้วอยู่ในโซนภาคอีสานนี่มากน้อยแค่ไหนคะ
ส่วนภาคอีสานนี่มีประมาณ 1,000 เมกะวัตต์ครับผม
ถ้าลมแบบมาบ้างไม่มาบ้างเนี่ยมันความคุ้มค่าของการใช้พลังงานลมเนี่ยมันจะเกิดเหรอคะ
ถ้าเทียบนะครับโซล่าเขาผลิตกลางวันกลางคืนเขาไม่ผลิต capacity factor เขาประมาณ 18%
ค่ะ
นะครับของเราเนี่ยเวลาเราคิดเฉลี่ย 24 ชั่วโมงทั้งปีนะครับ capacity factor เราอยู่ที่ 30%
โซล่าผลิตตอนกลางวันลมผลิตเย็น
ครับ
ผ่านกลางคืนไปถึงเช้า
ครับถูกต้องครับ
ถ้ามาใช้คู่กันน่าจะเกิดประโยชน์ไหม
ถูกต้องครับจริงๆแล้ว ทั่วโลกนะครับถ้าจะให้เกิดความมั่นคงและก็ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะครับเราก็จะใช้ลมร่วมกับโซล่าแล้วก็มีแบตเตอรี่เข้ามาเสริมในช่วงที่อาจจะเป็นช่วงรอยต่อนะครับตอนนี้ก็สามารถที่จะผลิตไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องครับผม
ประเทศไทยมีศักยภาพเรื่องลมมากน้อยแค่ไหนคะ
เวลาเราพูดถึงเรื่องศักยภาพพลังงานลมนะครับเราจะพูดถึง1ก็คือความเร็วลมแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีนะครับอย่างเช่นตอนนี้ที่เห็นกันอยู่เนี่ยนะครับเป็นต้นละ2เมก3เมกปัจจุบันเนี่ยกังหันลมผลิตได้ที่6เมกะวัตต์ต่อต้นเพราะฉะนั้นพอเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วนะครับณเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยศักยภาพพลังงานลมอยู่ที่ประมาณ 17,000 เมกะวัตต์ทั่วประเทศครับผม
ศักยภาพของลมกับเทคโนโลยีที่มาบวกกัน
ถูกต้องครับ
ในแผน PDP 2025 ที่ยังไม่คลอดออกมาเนี่ยก็จะมีเจ้าพลังงานลมอยู่ด้วยมากน้อยแค่ไหน
ถ้าตามแผนตัวล่าสุดที่รับฟังความคิดเห็นกันไปนะครับปี 2580 เราจะมีพลังงานลมประมาณเกือบๆ 10,000 เมกะวัตต์ครับผม
ก็เป็นพลังงานสะอาดนะคะถ้ามองประโยชน์ของเจ้าพลังงานลมแบบนี้คืออะไรบ้างคะ
แน่นอนครับอันแรกก็คือผลิตไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นพลังงานที่สะอาดไม่มีการเผาไหม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับข้อที่1ข้อที่2ก็คือว่าเราใช้พื้นที่ไม่เยอะถ้าจะสังเกตนะครับยังสามารถข้างล่างยังใช้ทำการเกษตรได้นะครับปลูกพืชเลี้ยงสัตว์และนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับเพราะว่ากังหันจะเข้าไปเราต้องสร้างถนน นะครับต้องมีถนนเข้าไปซึ่งก็จะทำให้เกิดความสะดวกกับชาวบ้านที่เขาทำการเกษตรอยู่
ค่ะ ไฟฟ้าทุกหน่วยทุกหน่วยที่ได้จากพลังงานลมแบบนี้เนี่ยก็ต้องเก็บเงินเข้ากองทุนพัฒนาไฟฟ้าส่วนหนึ่งเพื่อที่จะมาพัฒนาพื้นที่รอบๆโรงไฟฟ้าไหมคะ
แน่นอนครับถูกต้องครับผมทุกหน่วยไฟฟ้าที่ผลิตได้นะครับเราก็ส่งเงินเข้ากองทุน
ข้อจำกัดของพลังงานลมคืออะไรบ้าง
ข้อที่1เลยนะครับก็ต้องอยู่ในที่ที่มีพลังงานลมเนาะ
มีลม
ทีนี้พออยู่ที่มีลมบางครั้งก็อาจจะห่างไกลจากสายส่งอีกเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการทำความเข้าใจกับชาวบ้านเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะมีพลังงานลมในประเทศไทยมา10 กว่าปีแล้วแต่ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับการให้ความ
ค่ะ
เข้าใจความรู้ความใจกับชาติเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย
คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยเขามีบทบาทเข้ามาส่งเสริมให้เกิดพลังงานลมในประเทศไทยยังไงบ้างคะ
จริงที่สำคัญสุดเลยคือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับเป็นผู้เปิดรับซื้อนะครับในแต่ละรอบ
การประกาศรับซื้อตามนโยบายของรัฐบาล
ถูกต้องครับเป็นผู้ควบคุมนะครับถัดมาก็คือว่าในยุคแรกๆที่เราทำกันเนี่ยประเทศไทยยังไม่มีกฎระเบียบเรื่องนี้เท่าไหร่ต่างคนต่างทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำความเข้าใจกับชุมชนหรือการออกแบบหลายๆเรื่อง
แต่ละบริษัทก็ทำกันเอง
ถูกต้องครับตอนหลังก็ได้กกพ.เนี่ยแหละครับที่เข้ามาทำให้อุตสาหกรรมพลังงานลมมีมาตรฐานมีแนวทางที่ชัดเจนซึ่งไม่ว่าจะเป็นระเบียบทั่วๆไปหรือแม้แต่สำคัญที่สุดคือเรื่องของ COP นะครับก็คือเป็นจุดกึ่งกลางในการศึกษาสิ่งแวดล้อมที่เราจะได้คุยกับชาวบ้านเป็นเหมือนหน่วยกลางระหว่างเรากับชาวบ้านนะครับทำให้โครงการเดินหน้าต่อได้
ทำให้มีมาตรฐานแล้วก็สร้างความเป็นธรรมให้กับระบบนั่นเอง
ครับผม
ท่านผู้ชมคะคุยมาถึงตรงนี้เห็นได้เลยว่าไฟฟ้าที่มาจากพลังงานลมนะคะเป็นพลังงานสะอาดแท้ๆเลยนะคะณวันนี้ประเทศไทยมีพลังงานสะอาดจากพลังงานลมเท่าไหร่คะ
กำลังการผลิตติดตั้งนะครับอยู่ที่ 1,500 เมกะวัตต์นะครับผลิตไฟได้ปีหนึ่งก็ประมาณ 3,200 ล้านหน่วย
3,200 ล้านหน่วยต่อปี
ถูกต้อง
นะคะอันนี้คือประโยชน์จากพลังงานลมนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะมาถึงช่วงนี้แล้วดูข่าวจบนะคะนี่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยสแกน QR Code บนหน้าจอนะคะตอบคำถามชิงรางวัลกันค่ะท่านที่ตอบถูก10ท่านแรกนะคะรับไปเลยค่ะบัตรกำนัลซื้อของที่โลตัสนะคะ200 บาทนะคะคำถามของเราง่ายๆค่ะว่าปัจจุบันนี้ณวันนี้ประเทศไทยมีกำลังการผลิตติดตั้งพลังงานลมกี่เมกะวัตต์ค่ะข้อ 1 1,500 เมกะวัตต์ข้อ 2 700 เมกะวัตต์ท่านที่ตอบถูก10ท่านแรกนะคะรับไปเลยค่ะบัตรกำนัลซื้อของ Tesco Lotus นะคะรางวัลละ200 บาทค่ะประกาศผลทางหน้าเพจ Facebook Smart Energy ค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ สนับสนุนรายการโดยบางจากพัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม
สลากออมสินพิเศษ 1 ปีลุ้นรางวัลพิเศษ 70 ล้านบาทตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กรกฎาคม 2568
พาท่านผู้ชมมาดูการเตรียมความพร้อมการจ่ายกระแสไฟฟ้าในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC กันค่ะเพื่อสร้างความมั่นใจให้นักลงทุนนะคะและเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศค่ะคุณอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการประชุมหารือแนวทางการจ่ายไฟฟ้าในพื้นที่ EEC โดยมีคุณมงคลตรีกิจจานนท์ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค คุณประสิทธิ์จันทร์ประสิทธิ์ และคุณพงศกรยุทธโกวิทรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมประชุม และท่านผู้ชมคะตามที่รัฐบาลได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ ภายใต้พระราชบัญญัติเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออก พุทธศักราช 2561 ก็คือโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออก EEC มุ่งยกระดับการพัฒนาเศรษฐกิจในภาคตะวันออกของประเทศไทย ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ด้านการลงทุนของประเทศ ครอบคลุม 3 จังหวัดก็คือชลบุรี ฉะเชิงเทราและระยอง และหลังจากการประชุมในครั้งนี้นะคะ ที่ประชุมได้มอบหมายให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พิจารณาแนวทางการจ่ายกระแสไฟฟ้าอย่างเร่งด่วน 3 แนวทางด้วยกันค่ะ พร้อมติดตามผลการดำเนินงาน ร่วมกับสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงานหรือสนพ.และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับนักลงทุนนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศค่ะ ดังนี้ 1. เสนอให้สนพ.กระทรวงพลังงาน พิจารณารับซื้อไฟฟ้าเพิ่มเติมจากผู้ผลิตไฟฟ้ารายเล็ก หรือ SPP ที่ยังมีกำลังการผลิตคงเหลืออยู่ 2. ประสานกฟผ.พิจารณาก่อสร้างสถานีไฟฟ้าแรงสูงใหม่ในบริเวณใกล้เคียง เพื่อยกระดับศักยภาพในการจ่ายไฟฟ้าเพิ่มเติม 3. รับทราบการจัดตั้งคณะทำงานของ PEA ที่จะพิจารณาปรับเปลี่ยนสถานะคำร้องขอรับการจัดสรรไฟฟ้าของผู้ประกอบการที่ไม่มีแผนการดำเนินธุรกิจที่ชัดเจน ภายหลังจากที่รับคำขอ 180 วัน มาดูการสร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้าประเทศไทยกันค่ะ คณะรัฐมนตรีนะคะมีมติเห็นชอบให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกู้เงินในประเทศลงทุนนะคะ รวมทั้งสิ้น 9,931 ล้านบาทค่ะ คุณคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงผลประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมาว่าครม.เห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกู้เงินในประเทศเพื่อเป็นการลงทุนสำหรับแผนการลงทุนในแผนงานระยะยาวปี 2567 6 แผนงาน งานรายปีใหม่ 2567 อีก 2 แผนงาน รวมกรอบวงเงินทั้งสิ้น 9,931 ล้านบาท โดยแผนงานระยะยาวปี 2567 6 แผนงาน และงานรายปีใหม่ 2567 อีก 2 แผนงาน รวมเป็นเงินลงทุนทั้งสิ้น 13,600 ล้านบาท แบ่งเป็นการลงทุนจากรายได้ของการไฟฟ้าเองที่ 3,669 ล้านบาท และเงินกู้ในประเทศตามมติครม.
9,931 ล้านบาทค่ะ และสำหรับแผนงานระยะยาวปี 2567 นะคะ ใน 6 แผนงานนี้ก็ประกอบด้วย 1. แผนงานปฏิบัติการดิจิทัลด้านสื่อสารและโทรคมนาคมของ PEA ในปี 2567 2. แผนงานป้องกันระบบควบคุมสถานีไฟฟ้าชั่วคราว 3. แผนงานปรับปรุงประสิทธิภาพ ควบคุมป้องกันสถานีไฟฟ้าระยะที่ 3 4. แผนงานจัดหาพร้อมติดตั้งระบบไฟฟ้าขัดข้อง 5. แผนงานก่อสร้างสายส่ง 115 kV เชื่อมโยงระหว่างสถานีไฟฟ้าเกาะสมุย 1 และสถานีไฟฟ้าเกาะสมุย 2 6. แผนงานย้ายแนวและงานเปลี่ยนทดแทนอุปกรณ์ในระบบจำหน่ายและสายส่งไฟฟ้าเพื่อเพิ่มความมั่นคงระบบจ่ายไฟ ส่วนแผนงานรายปีใหม่ 2567 นะคะ อีก 2 แผนงานนะคะก็ประกอบด้วย 1. งานขยายเขตระบบจำหน่ายและระบบสายส่งสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าปี 2567 2. งานปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพระบบจำหน่ายแรงต่ำ โดยทั้งหมดนี้นะคะกระทรวงการคลังได้เห็นชอบในแผนงานดังกล่าวแล้วค่ะ ท่านผู้ชมคะธุรกิจสีเขียวพลังงานสะอาดเป็นเทรนด์โลกค่ะมุ่งสู่การลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และเป็นโอกาสทางธุรกิจค่ะ 30 ปีบริษัท UAC Global จำกัดมหาชนทิศทางชัดเจนค่ะมุ่งสู่ธุรกิจที่มีความยั่งยืนตอบโจทย์โลกตอบโจทย์ธุรกิจค่ะ UAC มีธุรกิจอยู่ 4 ด้านค่ะด้านแรกเป็นธุรกิจทางด้าน trading ที่นำเข้าเครื่องจักรอุปกรณ์สารเคมีธุรกิจที่ 2 ลงทุนในธุรกิจพลังงานทดแทนพลังงานสะอาด ธุรกิจที่ 3 เป็นธุรกิจด้านเคมีภัณฑ์ และธุรกิจที่ 4 เป็นผู้ผลิตปิโตรเลียมผลิตน้ำมันดิบในประเทศไทย UAC มีเป้าหมายในการผลิตพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและก้าวไปสู่การผลิตไฟฟ้าจากพืชพลังงานซึ่งมีโรงงานแรกอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะปัจจุบัน UAC ก็พัฒนา Green Economy ในประเทศเพื่อนบ้านทั้งสปป.ลาวและอินโดนีเซียและมุ่งเน้นในการพัฒนาบริษัทอย่างต่อเนื่องตามแนว ESG เน้นการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อสร้างความเติบโตอย่างยั่งยืนและการสร้าง One Stop Service สำหรับสินค้าและบริการทุกประเภท คุณชัชพลคะเทรนด์โลกมาแน่นอนสีเขียว 3 ทศวรรษแล้วของ UAC ก้าวต่อไปเป็นยังไงคะ
เราก็ตามเทรนด์โลกนะฮะ ก็คือ 2030 เนี่ย UAC ก็จะเป็นบริษัทที่เป็น carbon neutral แล้วก็ 2050 เราก็จะเป็นเป้าหมายร่วมกับประเทศก็คือ Net Zero เป็นทิศทางที่ UAC ก็จะเดินไปข้างหน้า
นั่นคือเป้าหมายองค์กร
ครับ
นะคะมุ่งสู่ความเป็นสีเขียวแน่นอนถ้าจะเกิดไป carbon neutral ปี 2030 ได้เนี่ยตัวธุรกิจเองก็ต้องขับเคลื่อนในทิศทางเดียวกันเป็นยังไงบ้างคะ
ธุรกิจ UAC หลักๆ เรื่อง Trading เนี่ยเราก็จะมีธุรกิจใหม่ๆ เกี่ยวกับพลังงานเกี่ยวกับทางด้าน trading เกี่ยวกับการลด carbon emission การทำ carbon capture นะครับอันนี้ก็จะเป็นธุรกิจ trading ส่วนทางด้านพลังงานทดแทนพลังงานทางเลือกซึ่ง UAC เป็นผู้นำเรื่องของก๊าซชีวภาพจากพืชพลังงาน ซึ่งเป็นธุรกิจ green อยู่แล้วนะครับในการที่จะลดการปล่อย carbon emission นะครับอันนี้ UAC ก็จะมุ่งเน้นในการที่จะขยายธุรกิจด้านนี้ต่อเนื่องนะครับรวมทั้งการแปรรูปขยะให้เป็นมูลค่าเพิ่มเป็นเชื้อเพลิง RDF เพื่อไปทดแทนการใช้ถ่านหิน
อย่างตัว RDF จากขยะเนี่ย UAC ทำที่ไหนบ้าง
ตอนนี้เนี่ยเราเป็นผู้นำในภูมิภาคนะครับเราไปร่วมกับสปป.ลาวทำที่เวียงจันทร์ผลิต RDF วันนี้เราก็ป้อนให้กับโรงปูนซีเมนต์ที่นั่นเพื่อลดการใช้ถ่านหิน
ถ่านหิน
เราไปทำโครงการที่ 2 ที่อินโดนีเซียเป็นโครงการแรกที่ผลิต RDF แล้วก็ใช้ทดแทนถ่านหินในโรงงานปูนซีเมนต์ก็จะเป็นทิศทางต่อไปที่ UAC จะลงทุนเพิ่มเติมในเรื่องของธุรกิจ RDF ทดแทนการใช้พลังงานที่เป็นไฮโดรคาร์บอน
วันนี้เนี่ยมองว่าโอกาสเรื่องของธุรกิจสีเขียวเนี่ยมันมาแรงแค่ไหนแล้ว UAC เนี่ยจะคว้าโอกาสได้ยังไงบ้าง
อย่างประเทศไทยนะครับเรากำลังจะเปิดรับการลงทุนเรื่องของการทำ Data Center การทำ Cloud Computing ซึ่งบริษัทที่มาลงทุนเนี่ยต้องการอย่างยิ่งเรื่องของพลังงานทดแทนสีเขียวผมเชื่อว่ากระทรวงพลังงานก็จะผลักดันให้โอกาสในการทำพลังงานทดแทนที่เป็น Green Energy เนี่ยมากขึ้นและพลังงานตรงนี้ก็ต้องเป็นพลังงานที่มีความสม่ำเสมอซึ่งโรงไฟฟ้าพืชพลังงานตอบโจทย์เลยเป็นพลังงานที่มาจากไบโอแก๊ส
ตอบโจทย์เทรนด์โลกตอบโจทย์ธุรกิจสีเขียวแล้วมันตอบโจทย์เรื่องของรายได้ไหมคะ
แน่นอนครับเพราะว่าธุรกิจนะครับเราเป็นนักลงทุนเนี่ยเราก็ต้องพยายามทำธุรกิจที่อย่างน้อยเนี่ยก็ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าการลงทุน
30 ปี UAC แล้วก้าวต่อไปจากนี้นะคะก็คือมุ่งสู่ธุรกิจสีเขียวลดภาวะโลกร้อนขณะเดียวกันก็สร้างรายได้จากธุรกิจสีเขียวด้วย
ครับ
โตสักกี่เปอร์เซ็นต์แต่ละปี
ปัจจุบันนะครับเราก็จะมี organic growth นะไม่ว่าธุรกิจ trading ธุรกิจพลังงานทดแทนธุรกิจทางด้านสำรวจผลิตปิโตรเลียมเนี่ยเราก็จะมีแผนในการลงทุนแล้วก็ทำให้ธุรกิจเราเติบโตไป นะครับแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ย UAC ก็จะมุ่งเน้นในธุรกิจใหม่ 2 ประเด็นหลักๆ ที่เราพยายามทำคือเรื่องของ Advanced Material นะครับซึ่งเป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทยเลย
เป็นยังไงคะ Advanced Material เนี่ยค่ะ
คือการทำวัสดุที่ใช้ในการทำรถยนต์ทำเครื่องบิน หรือว่าทำพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่ว่าเป็นวัสดุที่มาจากธรรมชาติ เรากำลังซุ่มพัฒนา
จะได้เห็นเมื่อไหร่
ภายใน 1-2 ปีเนี่ยนะครับคงจะมีความชัดเจน แล้วก็จะไปทิศทางใหม่ของการที่ UAC จะก้าวไปสู่ New Business ก็คือการลงทุนในเรื่องของทางด้าน Advanced Material แต่จะมาจาก by product ของสิ่งที่เราทำอยู่อย่างเช่นโรงไฟฟ้าพืชพลังงานเราเนี่ยมี by product นะครับเป็นพวกสารปรับปรุงดิน เราสามารถเอามาทำตรงนี้step แรกก็ไปทำ biochar แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเพิ่ม value added จาก biochar เนี่ยไปเป็น advanced material ซึ่งอันนี้จะเป็นทิศทางใหม่ของโลก แล้วก็ประเทศไทยผมเชื่อว่ามันต้องการ new industry ที่จะต้องเข้ามาเสริมทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีเรื่องใหม่ๆ ก้าวไปข้างหน้า
และ UAC ก็จะเกาะกระแสตรงนี้มีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์โลกนั่นเอง
ครับ
นะคะ ยังไม่บอกเรื่องตัวเลขโตเลย
Organic Growth เนี่ยเราก็คิดว่าเราน่าจะโตได้ประมาณสัก 10-15%
10-15% เนี่ยได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว
แต่ถ้ามีสิ่งใหม่ๆเข้ามาที่บอกไป
ครับ
มันจะโตได้อย่างก้าวกระโดด
ก็จะเป็นเรื่องใหม่ๆของประเทศด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมว่าต้องพยายามผลักดัน เพื่อสร้างอนาคตให้กับคนรุ่นใหม่ๆ
ค่ะท่านผู้ชมคะได้รู้จัก UAC ในมุมใหม่ๆนะคะก้าวต่อไปนะคะกับ UAC นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ สนับสนุนรายการโดย Asia Sustainable Energy Week 2025 งานเทคโนโลยีพลังงานและยานยนต์ยั่งยืน
ประหยัดไปได้ไกลกว่าจริง ใครๆ ก็เติมน้ำมันเอ็กตร้าเซฟ
มั่นใจคุณภาพและมาตรฐานเติมเถอะครับ
ที่ PTT Station ทั่วประเทศ
พาท่านผู้ชมไปดูการสร้างภารกิจด้านความมั่นคงทางพลังงานกันค่ะ 40 ปีปตท.สผ.กับภารกิจสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศไทย วันที่ 20 มิถุนายนเมื่อ 40 ปีที่แล้วนะคะ ประเทศไทยมีองค์กรที่ทำหน้าที่สำรวจและผลิตปิโตรเลียมเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นของการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานติดตามเรื่องราวของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.กับ 4 ทศวรรษของการขับเคลื่อนความมั่นคงทางพลังงานของประเทศไทยกันค่ะ ปตท.สผ.ก่อตั้งขึ้นจากวิสัยทัศน์ของรัฐที่มุ่งหวังให้ประเทศไทยสามารถดำเนินการสำรวจพัฒนาและผลิตปิโตรเลียมเองได้ซึ่งจะเป็นการสร้างศักยภาพในการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานรวมทั้งเป็นการสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน จากจุดเริ่มต้นในปี 2528 ภารกิจแรกของปตท.สผ.คือการเข้าร่วมลงทุนกับบริษัทน้ำมันนานาชาติในโครงการ S1 หรือแหล่งสิริกิติ์เพื่อให้บริษัทไทยมีส่วนร่วมในการบริหารแหล่งทรัพยากรของประเทศ จากนั้นปตท.สผ.ได้เข้าร่วมลงทุนในแหล่งปิโตรเลียมอื่นๆกับบริษัทน้ำมันนานาชาติ ในขณะเดียวกันได้เรียนรู้และสั่งสมประสบการณ์หลายด้าน เพิ่มพูนศักยภาพ จนสามารถเป็นผู้ดำเนินการหรือโอเปอเรเตอร์ในแหล่งก๊าซธรรมชาติ และแหล่งน้ำมันดิบหลายๆแหล่งในประเทศไทย พร้อมกับได้ขยายการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมไปในต่างประเทศ เพื่อเพิ่มโอกาสในการแสวงหาแหล่งพลังงานได้กว้างขวางมากขึ้น รวมทั้งสร้างรายได้กลับเข้าประเทศ ปัจจุบันปตท.สผ.มีโครงการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมกว่า 50 โครงการใน 13 ประเทศทั่วโลก สามารถเพิ่มกำลังการผลิตปิโตรเลียมจาก 5,000 บาร์เรลต่อวันในปีแรกของการก่อตั้งบริษัท สู่อัตรา 700,000 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันในขณะนี้ ในประเทศไทยปตท.สผ.ผลิตก๊าซธรรมชาติได้ประมาณ 80%ของปริมาณก๊าซธรรมชาติทั้งหมดที่ผลิตได้ในประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากโครงการ G1/61 โครงการ G2/61 และโครงการอาทิตย์ในอ่าวไทย เพื่อเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับภาคการผลิตและอุตสาหกรรมต่างๆ ยานยนต์ไฟฟ้าไปจนถึงการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชน ซึ่งปตท.สผ.จะขยายการค้นหาแหล่งพลังงานต่อไป พัฒนาการผลิตปิโตรเลียมให้สะอาดมากยิ่งขึ้น สนับสนุนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศ ภารกิจตลอด 40 ปีของปตท.สผ.เป็นเสมือนพลังของพลังที่ช่วยสนับสนุนพลังของประเทศไทยและคนไทยให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและแข็งแรง วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะ และติดตาม Smart Energy ออนไลน์ทางช่อง YouTube ได้ด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.